ครับ
ที่โดนคุกคาม
ยังมีความกังวลอยู่เรื่อยๆครับอยู่เสมอเพราะว่าจริงๆเรื่องของ
อ๋อ
hate speech hate trend หรืออะไรเงี้ยเป็นสิ่งที่เราเผชิญหนักมากในช่วงนี้ซึ่งมันเลยเถิดไปถึงขั้นที่มีการขู่ใดๆเนี่ยเราก็เป็นห่วงตัวเองเนาะเป็นห่วงทุกคนเพราะว่าพูดตามตรงความเก่งน้ำปิงคือความแบบ
อืม
ความเดินถนนความกินก๋วยเตี๋ยวข้างทางความแบบ
เออ
ครับ
มันกลายเป็นว่าเราที่พยายามจะใกล้ชิดกับคนมากขึ้นกลายเป็นว่าเราก็เริ่มพะวงว่าแบบ
เริ่มกังวลเริ่มแบบไปไม่ถูกว่าจะต้องทำตัวยังไง
เราเริ่มใช่เราเริ่มต้องแบบ ถ้ากินต้องไปกินในที่ที่มัน private ขึ้นไหมหรือต้องเวลาเจอที่ในเวลาที่ไม่มีการหรืออะไรเงี้ยมันก็ต้องคิดเพิ่มเยอะขึ้นพอสมควรเพราะว่าเราก็ไม่อยากให้มันเกิดเหตุการณ์อะไรไม่ดีเลยเราก็ไม่มีทางรู้ว่าเขาเจตนาจริงหรือไม่จริงเพราะว่าถ้าวันหนึ่งมันเกิดขึ้นจริง
เออ
คนที่เสียใจที่สุดคือพ่อแม่ของเราคือแฟนคลับของพวกเราคือตัวเราเองไม่ว่าใครจะต้องเจออะไรเงี้ยเราก็ไม่อยากให้มีศิลปินคนไหนเลยที่ต้องมาแบบมาเจออะไรแบบนี้ก็ไม่อยากให้มองว่าเป็นเรื่องปกติแล้วก็ตอนนี้ค่ายเราก็พยายามดำเนินการอย่างเต็มที่มีการ
ดูแล
ดูแลที่มากกว่าดูแลแล้วตอนนี้คือมีการดำเนินการ
ป้องกัน ครับ save อะไร
ครับ
ใช่เพราะว่าเจอกันอีกทีก็ น่าจะเจอกันในที่ที่มันว่าด้วยเรื่องกฎหมายแล้วอะครับเพราะว่าอันนี้มันเป็นการเลยเถิดที่มันเราก็รับไม่ได้เนาะจริงๆไม่ใช่แค่น้ำปิงแต่คนอื่นในค่าย
ครับ ครับ
คนอื่นด้วยในค่ายใช่ไหม
ด้วยครับ รวมถึงการแบบหมิ่นประมาทการ fake news อะไรเงี้ยตอนเนี้ยเราก็เต็มที่เลยเพราะว่าจริงๆเรารู้สึกว่า มัน คงไม่ไหวแล้วเหมือนกันที่จะแบบว่า
แต่ก็ยังมีอยู่ใช่ไหมหรือว่ายังไม่หายไปเลยยังมีอยู่เรื่อยๆป่ะหรือว่าตอนนี้มันเริ่มเบาลงแล้วหรืออะไร
ยัง คิดว่าก็เริ่มเบาลงแล้วครับก็ค่ายพยายาม
ครับ
save พวกเราอย่างเต็มที่เหมือนกันพยายามคุยกับทางทีมกฎหมายอย่างเต็มที่ว่าจะทำยังไงได้บ้างซึ่งตอนนี้ก็ค่อนข้างจะรู้แล้วว่าแบบ ใครใดๆอะไรเพราะว่าเดี๋ยวนี้มัน track ง่ายมากพูดตามตรงว่าเรารู้เลยแหละว่าใครเป็นคนโพสต์แต่ว่า
ครับ อ่า
ตอนนี้ต้องให้กฎหมายเป็นการแบบดำเนินไปก่อนอะไรเงี้ยครับซึ่งก็ทางค่ายก็ช่วยศิลปิน
ครับ
ช่วยดูแล support พวกเราเต็มที่
อย่างพวกเราอย่างเต็มที่ใช่ใช่ครับ
โอเคครับขอบคุณครับ
โอเคค่ะขอบคุณ
ขอบคุณครับ
insert น้องๆนะคะ
ค่ะ อ่ะ insert ก่อนลูก
เก่งน้ำปิงขอฝั่งนี้หน่อยนะคะเหยียบเหยียบเหยียบนิดนึงโอเค
นะครับ
แล้วก็นี่ก่อนนะคะ